สวัสดีครับเรากับช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ครับ วันนี้ เป็นหยุดวันอาทิตย์เดี๋ยวอยู่กับครอบครัวครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคุณนายแพรวานะครับทำเมนูอะไรครับอ่า สวัสดีนะครับ สวัสดีครับพบกับช่องจารย์สุขใช่ไหม เดี๋ยวมาดูคุณนายแพรวา แก คุณนายแพรวาจะทำเมนูอย่างครับผม
หมัก
อ่าตำอะไรครับเนี่ย
<laughs>
ตำเพื่อจะเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องเทศนะครับแพรวาตำ เพื่อจะมา หมักปลาครับหมักปลาไว้นึ่งครับผม นี่ครับปลาของเรา ทำการหมักปลาไว้นึ่ง อันนี้ก็คุณหนูกรก็ กำลังทำการหมักอยู่นะครับผม
ไม่ต้องเข้ามาไม่เข้ามา
หมัก
หมักไว้
เอาไว้กินเย็น
แล้วก็กินเย็น
หมักให้มันนัว
อ่าหมักเค็ม นัวนัวเค็มเค็มครับปลาอืม ต้องหมัก ต้องหมักไว้ก่อนครับมันถึงจะ เข้าน้ำเข้าเนื้ออืมมันถึงจะนัว นะครับ เข้าเนื้อ ไว้นึ่งตอนเย็น
เอาช้อนมา มันจะหมักเองกันนะ
ๆเราจะทำ
อ๋อเดี๋ยวให้ คุณเพวาเขาทำนะครับ
ใส่ยังไง
ว่าใส่ยังไง อืม โรย เครื่องเทศเครื่องเคียงที่เขาตามเองนะครับเนี่ย
มียังมียังแน่
มีมีอะไรบ้างครับ
ตะไคร้ ตะไคร้แล้วก็อะไร
ตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหม
เออ
อืม อืม
แซ่บแน่มัน
รับรองอร่อยแน่ครับวันนี้ฝีมือแพรวาเฮ็ดมักแล้วบัดนี้ <laughs> เฮ็ดแพรวาปรุงแล้ว แซ่บแท้
เอาล้าง
อืม
โอ้โห
อืมเนี่ยเนี่ย เราต้องกัดคน โอ้โอ้โอ้ ปลาสิบแลนออกมัดบ่บัดนี้ อืม โอ้ อร่อยแน่
ไม่ได้ใส่กระเทียมนะ
ก็แบบใส่กระเทียมแล้วบ่
ยังกระเทียมเบิด
อ่าก็ว่าใส่กระเทียม อ่ากระเทียมหมด <laughs> อืมโอเคครับผมเดี๋ยวตอนแรกเนี่ยมาหนึ่งน้ำกันครับ
อืม
อืมนี่ครับ ตอนแรก เป็นหนึ่ง
เอาเป็นมือ
นะครับผมเป็นวันก็ได้เอาไปหนึ่งครับผม
ผู้เฒ่าแห้งไว้แห้งมาแห้งแสบ
อืม นะอืม โอเคครับเดี๋ยวตอนเย็นนั่นละเดี๋ยวจังนึ่งครับผม ขวด พริก กระเทียมครับมะเขือครับเพื่อจะไอ้ตำเจียว กินกับหนึ่งปลา เย็นนี้ครับผม อืม กำลังคั่วอยู่เชฟหนูกรคนเดิม อือหือเด็กคั่วอะไรก็มาตำครับผมให้น้ำมันมันออกหอมๆครับ นี่ครับคั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็รอตำ แล้วก็รอตำครับเป็นน้ำพริกปลาร้าครับ น้ำพริกปลาร้าอืม ครัวบ้านๆครับมันนี้ครับอืม ถ่ายการไอ้ดำเนินชีวิตประจำวัน เนาะ ปลาปลาที่เฮาหมักไว้ เมื่อคืนนี้ครับผม ปลาที่หมักไว้เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนนี้ต้มครับสองโต อันนี้หมักไว้แล้วไปใส่หม้อเลยครับผม
แล้วเพื่อนกินกินเพื่อนนะ
ส่วนผักเขาก็จะมาใส่ที่หลังครับ เสียงรถไฟครับพี่น้อง รถไฟมาเสียงดังในจะหน่อย ติดทางรถไฟครับ รถไฟมา ครับเราจะมาปิดไปก่อน เดี๋ยวจังล่างผักแล้วก็เอาผักมาปกหนาอีกทีนึงครับถ้าเกิดใส่ตอนนี้แล้วยันมัน เปื่อยครับ เดี๋ยวผักจะเปื่อยก่อน ก็รอให้ปลาสุกก่อนนะครับผมแล้วค่อยเอาผักตามลงไป ผักของเราก็จะมีนะครับ มีบวบมีกระหล่ำ แล้วก็มีมะเขือพวง นะครับเอาไป เดี๋ยว ปลา ใกล้จะสุกครับ เดี๋ยวค่อยไปใส่บางใส่ครับมันก็จะสุกพอดีกันเลยครับผม เดี๋ยวติดตามเบิ่งน้ำกันอีกทีนึงครับ นางนี่กำลังตำ เจียวรอครับ เจียวปลาร้าครับผมนี่ครับ
ตำแจ่วปลาร้า
เจียวปลาร้าโอ้โหเป็นตาแซ่บแต่ว่ามีมะเขือเผาน้ำ แซ่บๆเด็ดๆน้ำกันแล้วครับผมมาเนี่ย อือหือเจียวปลาแดกแน่นๆนะครับผมอืม อืม
ปลาแดกปลากระดี
เจียวปลาแดกปลาร้าปลากระดี อืม
เลือด
เน้นๆนะครับ
ยั่ว
ไว้กินกับ หนึ่งปลาครับผม
เอาที่เจ้ากันแล้วก็ไปทำนู่นเลย ค่ะแม่
บ่ซื้อดอกไปเฮ็ดอยู่บ้าน
ครับผมหนึ่งแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาผักมาเตรียมไว้กัน โอ้โห สับเสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ผัก นี่ครับ ผักใส่ โอ้โหเป็นตาแสบเถอะวะ
บ่แซ่บพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ เมนูนี่สุดยอดเลยครับเมนูบ้านๆเฮาเนี่ยแหละ
ตักปลาเลย
ปลาใส่เลยครับผม อืม
อึ๊บอึ๊บ
อืม
อืม
เด็ดแน่นอนเลย
ทีเด็ด
ปลานิ่นตัวน้อยครับซื้อเขามาเขาไปหามาครับ เขาไปหาอยู่คลองนี่แหละครับ
เขาไปตกบ่อไปมารุ่นหน่อย
อืมเขาไปตกบ่อ อืมรุ่นน้อยครับพอดีหนึ่ง
พอดีแซ่บแล้ว
ครับพอดีแซ่บ
อืม เอาละ
โอเค โอ้โห มาแซ่บๆน้ำจารย์สุขครับผมเด็ดรีเมนูนี่ครับ เห็นปะ เห็นหน้าพอปะ
บ่ โอเค ยกสูงสูง
มาครับผมมากินข้าวพี่น้องมาเลย ปลาครับ กินเจียว ปลาแดกครับเจียวปลาแดกปลาร้าบ้านเรานะครับ อืม กินข้าวแรงครับ อืมนี่ พักผ่อนมือสู่งานไหมครับผม ครัวก่อสร้าง อืม ครับ ปลาพันมาขายครับพันไปไอ้ตกอยู่บ่อ พันมาขายได้หลายอยู่ เลยมักไว้ เมื่อเช้านี่ก็เลยหนึ่งครับ หนึ่งกินแรงกันอืม อืม เอล อืม ครับ
ค่ะ
นี่ก็ผัก ก็ผักกับเจล อืม อืม
กล่องข้าวยังไม่ล้างเลย
เจลแซ่บ กินข้าวน้ำตาลสุกเลยครับผม กินข้าวแรงครับ อืม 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 เด็ดเลย เมนูเนี่ยสุดยอดนะ กับข้าวแบบบ้านๆครับพี่น้อง อืม กิน แซ่บๆ โอเคครับผมคลิปนี้จารย์สุขก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมโอเคครับ สวัสดีครับ